งานประกาศผลรางวัล Italthai Portrait Prize 2024 ในปีที่ 4 ยกระดับสู่การขับเคลื่อนและตั้งคำถามกับประเด็นสังคม ประกาศผลพร้อมมอบรางวัลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงาน Italthai Portrait Prize 2024 การประกวดวาดภาพพอร์เทรตระดับชาติประจำปี 2567 โดยมีกลุ่มบริษัทอิตัลไทยเป็นผู้สนับสนุนหลัก ร่วมกับ River City Bangkok เป็นเจ้าภาพสถานที่จัดการประกวด การประกวดนี้ได้จัดขึ้นเป็นปีที่ 4 และยังคงรักษาจุดมุ่งหมาย ที่อยากเป็นเวทีผลักดันศิลปินทั้งมือสมัครเล่น และมืออาชีพให้ได้เฉิดฉายในแวดวงศิลปะ ทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ โดยในปีนี้ได้มีการยกระดับสู่การขับเคลื่อน และตั้งคำถามกับประเด็นทางสังคมในปัจจุบัน ผ่านภาพของผู้ชนะในแต่ละรางวัลอีกด้วยค่ะ
So today is the fourth year that we do the Italthai Portrait Prize. We're very excited that the winners have come on to show that their best work, and they're very young artists, amateur artists. And I want to wish all of the people that want to enter the Portrait Prize to really look into the competition and join next year. You can see that this year there are a lot of entries. They're very high quality. So we would like to promote them and then so that they can enhance more of their works in the future.
ครับก็ปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะครับ ที่ Italthai Portrait Prize ได้จัดขึ้นที่ River City นะครับ คุณลินดาเองก็เห็นว่าทุกๆปีมีจำนวนผู้เข้าสมัครเนี่ยเยอะขึ้นทุกปีนะครับ ซึ่งเราก็ยังอยากจะได้มากขึ้นทุกๆปี แล้วก็ Quality ของงานเนี่ยก็ดีขึ้นทุกๆปีนะครับ ซึ่งในที่สุดผมว่างานนี้เราจะยืนไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราอยากจะให้เป็นอีเวนต์เป็น national event ด้วยสำหรับ community ในกรุงเทพและในเมืองไทยที่จะสามารถเปิดโอกาสให้กับศิลปินหน้าใหม่ และศิลปินที่เป็นสมัครเล่นด้วยนะครับ ได้มีโอกาสได้แสดงฝีมือ แล้วก็ส่งภาพวาด portrait เข้ามาประกวดกันนะครับ ซึ่งทางผมกับคุณลินดาก็เป็น collector อยู่แล้ว เป็น คนชอบศิลปะอยู่แล้ว แล้วก็ซื้อศิลปะด้วย ซึ่งงานพวกนี้ต่อไปก็จะมีมูลค่าขึ้นนะครับ ซึ่งในที่สุดถ้าผู้สมัครคนใดที่ส่งเข้ามาเนี่ยฮะก็จะมีเราก็จะพยายามจะช่วยในการที่ connect กับพวกแกลเลอรี่ด้วย เพื่อในที่สุดแกลเลอรี่ก็จะสามารถ work กับ artist ในการที่จะ develop งานขึ้นมาใหม่ ในการที่จะสร้างราคาแล้วก็สร้างโปรไฟล์ให้กับ artist นั้นๆซึ่งในช่วงเวลา เกือบ 10 ปีที่คุณลินดาทำงานอยู่ River City นะครับ คุณลินดาได้เห็น evolution ของ artist หน้าใหม่จนเป็น artist ระดับโลกหลายท่านนะครับ โดยทำงานร่วมกับแกลเลอรี่ใหญ่ ๆ ที่เป็น tenants อยู่ที่ River City ก็ยากทุกปีอะครับ เพราะว่าภาพมันเยอะ แล้วก็ธีมของงานจริง ๆ เราก็พยายามจะมองให้มัน reflect กับสถานการณ์ในบ้านเมืองมากที่สุด ซึ่งปีนี้ winner ของ Portrait Prize เนี่ยก็เป็นอะไรที่ฉีกแนว Portrait Prize ในทุกๆปีนะครับ เพราะว่าเป็น reflect current stage ของคนไทยที่เป็นอาจจะเป็น Gen Z Gen ใหม่ๆเนาะซึ่งผมอาจจะหลุด Gen ไปแล้วนะครับ ซึ่งในที่สุดจะทำไงให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาสามารถแสดงออกได้เรื่อง diversity เรื่อง freedom of speech เรื่อง LGBTQ ทั้งหลายเนี่ยเรา embrace ในฐานะคนไทย ซึ่งในสังคมของ art community เนี่ยผมว่าเราต้องเปิดรับในการที่คนสามารถแสดงออก จะเป็นแสดงออกในทางด้านศิลปะ หรือจะแสดงออกในการแต่งตัวหรือการแต่งหน้า ซึ่งผมว่า community ของกรุงเทพเนี่ยเป็น community ที่ค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็เปิดรับนะครับคนในทุกๆ background โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ที่เราเห็นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เลยกลายเป็นว่ากรรมการทุกคนก็เลยโหวตให้ภาพชิ้นนี้ได้รางวัลที่ 1 ในปีนี้ครับ พิเศษทุกปีครับ เพราะว่าเราก็พยายามจะพยายามหารูปใหม่ๆ ทุกปีแล้วเราก็ปรึกษาทาง Italthai เหมือนกันว่าเราจะสามารถสปอนเซอร์ได้มากขึ้นหรือเปล่า เพราะในที่สุดเราอยากจะเพิ่ม category ด้วยในทุกๆปีนะครับว่าเราอยากจะเป็นองค์กรที่จะสนับสนุนให้ศิลปินเนี่ยได้ recognition และได้ profile ในที่สุดเงินรางวัลก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็อยากจะบอกว่าปรึกษาคุณลินดาว่าต่อไปมันจะมี new category เกิดขึ้นหรือเปล่า ซึ่งปีแรกเราไม่มี Youth Award
อืม
จนในปีที่ 4 นี้เรามี Youth Award แล้วนะครับ ซึ่งมันก็กลายเป็นว่า 2 ปีแล้วเป็น
2 ปีแล้ว
evolution นะครับ
ใช่แน่นอนเพราะว่าที่ River City เราจะมีลูกค้าที่มาจากทั่วโลกนะคะใช่แล้วเวลาเขาเข้ามาในแกลเลอรี่ต่างๆเวลาเราโชว์ผลงานนี้เขาก็จะได้เห็นเราอาจจะเชิญไปแสดงต่างประเทศด้วยค่ะ
ก็จริงๆ through เว็บไซต์เราได้ครับ หรือจะมาที่
ค่ะ
River City ได้เสมอครับ เราเปิดทุกวันนะครับ เราประสบการณ์การดูศิลปะนี้ต้องมาดูภาพจริง
อืม
นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราอาจจะแชร์เรื่อง story ด้วยกับรูปที่ได้รางวัล ว่าทำไมมัน
ใช่ใช่
มี story อะไรเขาถึงอยากจะวาดรูปนี้ออกมานะครับ ซึ่งถ้าคุณอ่านแล้วเข้าใจแล้วอ่านแล้วแบบเออยอมรับเปิดรับนะครับ ว่าเขาทำไมเขาถึงวาดรูปนี้ขึ้นมา ผมว่ามันก็จะทำให้การดูศิลปะมันมีคุณค่ามากขึ้นนะครับ มี impact มากขึ้น
ครับ สวัสดีครับ ชื่อณัฐวุฒิ ไกรวันสิงห์ครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อวีรวุฒิภูมิดงนะครับ
ครับสวัสดีครับผมรัฐสินสมุทรประหารนะครับผม
อยากให้พูดถึงความรู้สึกที่ได้รับรางวัลในวันนี้ครับ
<laughs> ตื่นเต้นมากครับยังพูดอะไรไม่ถูกเลยเพราะว่าเป็นการประกวดครั้งแรกด้วยครับก็แต่ก็ตั้งใจเขียนเต็มที่อยู่ครับก็ ตื่นเต้นมากครับดีใจมากที่ ผลออกมาเป็นอย่างนี้
อย่างตัวผลงานของเราเป็นอะไร
ผมเลือกวาดเป็นแฟนตัวเองครับก็ ถ้านอกเหนือจากครอบครัวก็มีแค่เขาที่ครับที่อยากวาดตอนนี้เพราะว่า ค่อนข้างทำอะไรด้วยกันมาเยอะแล้วก็ เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้าง แข็งแกร่งคนหนึ่งเลยที่แบบ อยากจะเอามาถ่ายทอดเพราะว่า หลายอย่างที่บุคลิกเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ อยากให้ทุกคนเห็นว่า ผู้หญิงคนนี้แบบ แข็งแกร่งแค่ไหนอะไรประมาณนี้ครับ
อย่างเวทีนี้ให้อะไรเราบ้างครับกับงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็ถือว่า เป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างใหม่มากครับเพราะว่า เป็นเวทีแรกของผมด้วยแล้วก็ ได้มาเจอกับ ศิลปินหลายๆท่านก็อาจจะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของผมค่อนข้างมากเลยครับ ก็ได้เห็นงานและอาจจะได้คุยได้ทำความรู้จักกับท่านอื่นด้วยก็ เป็นเวทีที่ดีเลยครับก็ให้โอกาสสำหรับคนรุ่นใหม่ค่อนข้างเยอะครับ
ความรู้สึกในวันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็รู้สึกดีใจนะครับแต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายก็คือมีความสนุกกับการ ทำงานครับ
ครับผลงานของเราเป็นไงบ้างครับผล
ผลงานของเรา
อะไรนะครับ
งานของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ผลงานของผมนะครับก็ผมประทับใจในความเป็นกุลสตรีของภรรยาผม ซึ่งมีรากเหง้ามาจากความเป็นอีสานความเป็นบรรพบุรุษของไทยเราครับซึ่งหน้าที่ของภรรยาก็ทำกับข้าวทำงานบ้านอะไรประมาณนั้นครับผมประทับใจมากผมก็เลย บรรเลงลงบนผ้าใบเลยครับ
เราได้อะไรจาก งานในครั้งนี้หรือว่าการส่งประกวด
งานนี้ก็คือ ให้อิสรภาพทางการแสดงออกมากเลยครับคือไม่จำกัดเรื่องเทคนิคไม่จำกัด แนวความคิดครับแต่ก็ขอให้อยู่ในเรื่องของ portrait นะครับ ผมรู้สึกว่ามันดีมากๆแล้วก็ได้พบปะกับ ศิลปินท่านอื่นนะครับได้เจอกับ art director ของท่านอื่นด้วยครับ อะไรประมาณนี้
ครับอีกท่านหนึ่ง
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ สำหรับความรู้สึกในวันนี้นะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับจนตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่เพราะว่า ผมส่งงานชิ้นนี้มาก็สักพักแล้วแล้วก็รอประกาศผลกว่าจะได้มาถึงวันนี้ก็ ที่จริงก็มีเวลาเตรียมใจอยู่ครับว่าจะต้องเตรียมใจยังไงมายังไงเพราะว่า ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้มาประกวดของ Portrait Prize ครับก็ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ครับทำตัวไม่ถูกมือยังสั่นต้องมือเก็บเอาไว้ครับ
ครับตัวผลงานของเราเป็นอะไร
ของเราเป็นยังไง
ครับก็ผลงานของผมนะครับผมวาดง่ายเลยครับผมวาดเพื่อนตัวเองครับแต่ว่าเป็นเพื่อนที่ความรู้สึกของผมคือผมประทับใจความที่คนหนึ่งอยู่เชียงรายอีกคนหนึ่งอยู่ตรังครับแล้วก็เป็นตัวผมก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็ชอบในศิลปะเหมือนกันแล้วก็เข้ามาเรียนใน จังหวัดนครปฐมครับเข้ามาเรียนโรงเรียนสาธิตศิลปากรครับก็เลยรู้สึกว่าทุกคนชอบศิลปะเหมือนกันเลยได้มาเจอกัน รู้สึกว่าเป็นพรหมลิขิตที่ดีครับก็เลยวาดออกมาเป็นรูปที่ผมอยากจะนำเสนอในวันนี้ครับรู้สึกว่างานประกวดนี้ค่อนข้างดีเลยครับ Portrait Prize เพราะว่าผมปีที่แล้วผมก็เห็นงานนี้ผ่านจากรุ่นพี่ที่ไปแข่งมาบ้างอะไรมาบ้างครับแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องได้มาสักครั้งก็เลยเข้าม.4 มาก็เลยอยากจะลองดูสักครั้งครับก็ถือว่าเป็นปีแรกที่ได้ส่งครับแล้วมีความสุขมากครับที่ได้มาตรงนี้เพราะว่างานมีคุณภาพมากแล้วก็เป็นการเปิดกว้างมากเพราะว่าเขาจำกัดเทคนิคน้อยมากแล้วก็วันนี้มีความสุขมากครับที่ได้มาวันนี้ครับ
<laughs>